ช่วงช่วงนี้ เอฟ ซี ก็ถามหาน้องปาล์มบ่อย
ก็เอางี้เดี๋ยวนี้นะครับ หลังจากปาล์มเนี่ยอยู่ผมมามาสักหกเจ็ดเดือนนี่แหละ ก็พัฒนาการก็ดีขึ้นทุกอย่างก็ไม่ได้ดื้ออะไรหรอกแต่บางทีบางครั้งดื้อก็มีบ่นมีมีว่ากันเล็กน้อยก็ก็รักเหมือนน้องแหละ คราวนี้เราก็ เราสังเกตหลากหลาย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 อย่างอะนะ น้องมันไม่ค่อยได้กินอะไรพิเศษพิเศษอย่างบางวันนั้นก็ซื้อ เค เอฟ ซี มากินก็รู้สึกดีใจใช่ไหม แล้วคราวนี้วันนั้นซื้อพิซซ่ามาก็รู้สึกแบบเฮ้ยเขาดูแบบ แบบอยากกินอะชอบกินนะเออมีความสุข
ๆมีความสุขมีความสุข
คราวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเลี้ยงฮาจิบังราเมงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเคยกินหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปถามเขาตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็น เป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะให้น้องปาล์มวันนี้ หลังจากที่เราอยู่ด้วยกันมานานเดี๋ยววันนี้เราพาไปเลี้ยงฮาจิบังกันไปเดี๋ยวไปดูว่า รู้ว่าอรรถรสในการกินของเขาหรือ react ในการที่เขาได้รู้ว่าได้กินสิ่งที่ไม่เคยกินจะเป็นยังไงแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเคยกินหรือเปล่านะไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน
Okay.
ไป ไปวันนี้พี่พาไปดินเนอร์ด้านล่างหน่อย ไปปะดินเนอร์ปะ กินข้าวได้ปะฮาจิบังนะกินเป็นปะ
กินเป็นครับ
กินเป็นเปล่าแล้วเคยกินปะ
ไม่เคย
ไม่เคยแต่มึงบอกคือกินเป็น
ก็เห็นเขาก็เห็นเขา
มันคือมันมันคือบะหมี่แหละ ปาปาปาเดี๋ยวพาเลี้ยง
สั่งเป็นว่าไม่เอาก็สั่ง
สั่งไงไหนสั่งไงไหนสั่งดิ
สั่งให้เป็น
สั่งไงไหนเคยแล้วบอกเคยกินไหมสรุป
ไม่เคย
ไม่เคยกินเหรอลองดูดิไม่ลองจะรู้ได้ไง
ครับ
อยากอยากกินไหนกินเลย
ไปกินไหนอะ
อยากกินหมดนี่แล้วเออไม่ใช่
หมดเลยเหรอ นี่หมดนะเอาดิ โหนี่สุดยอดเลยเนี่ย เคยกินบะหมี่ชายสีบะหมี่เกี๊ยวไหม
เคยครับ
เออใกล้เคียงกัน
ไปกินอะไรก็ได้ที่มันไม่มีเนื้อวัว
ไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อ
เอาอะไรอันนี้คืออะไร
อย่างเงี้ยอร่อยอย่างงี้ก็มีไข่ด้วยไง
อยากกินอันเนี้ยเอาอยากกินอันอันเนี้ยอันนี้ก็ได้นะครับ
อันไหน ชาเขียวไปไง
มันแบบเหมือนกินน้ำเปล่าแล้วก็มีกลิ่นหอมๆอ่ะ
ชาเขียวก็คือชาเขียวแหละคือแต่ว่าชาเขียวที่เขาไม่ใส่น้ำตาลไง แล้วก็เหมือนน้ำเปล่าอ่ะวางเลย
เดี๋ยวมาเลย
เดียว
ลองลอง
อ่ะลองลองลอง นี่คืออะไรเกี๊ยวซ่านะ อ่ะลองดูลองดู ร้อนนะร้อนนะร้อนนะ นี่มา อืม มันมันเปลี่ยนมันมันรสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงเดี๋ยวบอกเลยบอกเลยเคยป่ะนี่เคยลองป่ะ
เปรี้ยว
ซอสมันเปรี้ยวใช่ปะ
ถ้ามันซอสเปรี้ยวมันจะไปเปรี้ยวได้ไง
นี่ไง
อะไรวะ อันนั้นก็ฉุนอะไรก็ไม่รู้
อร่อยไหม
มันก็มันก็กินได้ครับ
อืมอร่อยเลยเอ็ม
เดี๋ยว ก็พอกินได้ครับ
เอาเลยเอาเลย
ผมพูดได้ไหม
ผมพูดได้ไหม
พูดได้พูดได้
ว่าข้างทางอร่อยกว่า
ผมว่าข้างทางอร่อยกว่า
ข้างทางอร่อยกว่ามันเป็นอย่างนี้ น้องไม่เคยกินรสชาติที่มัน มันเรียวๆอ่ะมันเป็นแบบเนี้ยเข้าใจป่ะรสชาติเราจะต้องเป็นน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่ น้ำ
จิ้มไก่
ถูกป่ะอันนี้มันเป็นซอสเขา
อ่ะลองลองกินแบบไม่จิ้มซอสดิ เมื่อกี้เราจิ้มซอสแต่ลองกินแบบไม่จิ้มซอสดู
เดี๋ยวอ่าลองกินแบบน้ำจิ้มซอสเนี่ยลองกินดู นี่ไง อืม นี่มา
มันกินขนมจีบอ่ะ
หอมป่ะ
หอมหอมหอมเยอะเลย
อืม
แล้วข้างล่างมันกรอบ
ใช่ นี่แหละมันก็มันก็เป็นรสชาติของอาหารที่แบบอยู่ห้างอ่ะมันก็แต่มันก็ได้ feel อีก feel นึงไง ใช่ปะอร่อยปะ อะไรที่ไม่เคยก็ต้องลองอืม ไหนลองนี้ลองนี้ราเมงเป็นไงราเมง ลองชิมนี้เหมือนเหมือนเหมือนมาม่าแล้วปะ
มันหอมเหมือนเห็ดอะมันหอม
มันหอมเหมือนเห็ดอะมันหอม
เห็ดอะไรไม่รู้อะ
ใช่แล้วรสชาติเป็นไง
ก็เค็มก็เค็มเค็ม
อร่อยดี
นัวๆมันๆครับ
อร่อยปะ
ก็อร่อยอยู่
อ่าลองดูลองอันที่ไม่เคยลองนะ
เส้นกินเส้นดูเส้นเหนียวนุ่ม
ลองเส้นนี้รสชาติรสชาติเส้นเป็นไง
ไม่กินเลยไม่ต้องรอ
เป็นไง ความเหนียวหนุบแน่นเป็นไงเหมือนมาม่าไหม
โคตรหนึบโคตรนุ่มเลย
นุ่มปะ ไงดีกว่าชาชีบะหมี่เกี๊ยววะ
ดีกว่าเยอะ
นิดนึง
มีคนเยอะ
นิดนึงนิดนึง
แต่น้ำปลาซีอร่อยกว่าแต่น้ำปลาซีอร่อยกว่าแต่น้ำปลาซีอร่อยกว่านะ
แต่น้ำแค่นี้
แต่เส้นเขาดีกว่าไง
แล้วมันก็พูดตรงดีนะ
เออ
พูดตรงดีนะ
แต่แต่แต่ชามนี้มันกินชาชาชายสี่ได้สองชามเลยนะ
สิ่ง อ่าจะเยอะสองจำ ลองกินดู
ร้อนนะร้อนนะ
เดี๋ยวลองดูลองดูมั่ง อืม
หอมอ่ะ หอมแบบ
แบบว่า
หอมแบบ หอมแบบ
นุ่ม
แบบ
ๆมันจะไม่เหมือนตลาดนัดเห็นไหม
ต่างกันเยอะแล้ว
อืม
ข้างในมันจะเป็นแบบน้ำน้ำแบบ
ชุ่มๆอยู่นะ
แตกในปากเลย
ได้ปากเลย
โคตรหอม
อร่อยปะอร่อยปะ
ลองลองไก่ไก่คาราเกะ
คาราเกะเอ้ยยังไก่ยังร้อนอยู่นะลองดู
ร้อนร้อน
กินได้กินได้
เป็นไฟเป็นไฟ
ไป ทำไมต้องเป็นไฟ
เขาไม่กินของไอ้
ลองดูลองเออจิ้มก่อน
โอ้น้ำจิ้มชอบเลยน้ำจิ้มโปรดเลยครับ
นี่
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรวางเลย
เป็นไง
เป็นไง
นี่นี่
นี่ลองไก่ดีกว่าไก่คาราเกะดีกว่า
ใช้มือได้ไหมเนี่ย
ใช้มือได้ไหมเนี่ย
ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องรอแล้วไปเลย
ได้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 
โคตรกรอบอ่ะ
โคตรกรอบว่ะ
อืม นุ่มเหมือนเราอ่ะ อืม
เหมือนกินไก่ย่างเฮ้ยเหมือนกินไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะเหมือนกินไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะ
ไก่ทอดหาดใหญ่อืมโอเค ก็ได้
คือสรรหาเปรียบเทียบ
อ่าได้ป่ะ
มันเค็มกว่า
อืม
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มหมูไก่ ไม่ได้ไหนไหนลองกินเกี๊ยวซ่าน้ำจิ้มไก่
เมื่อกี้เราลองลองกินที่
เมื่อกี้มันซอสเปรี้ยวอ่ะน่าอร่อยอ่ะ
ลองเนี่ย
ลองเกี๊ยวซ่า
เออชอบรสหวานเนี่ยรสหวานทานง่าย
เกี๊ยวซ่าน้ำจิ้มไก่
เนี่ย ไปได้ อร่อยเฉย
อยู่หน้าเพื่ออร่อย
อร่อยเฉย นะ อะไรอ่ะก็ไม่พูดอ่ะ อร่อยเออโอเครู้เรื่องไป
เส้นโคตรนุ่มอ่ะ
อืม
เป็นไง
ได้
กินแบบญี่ปุ่นนี่กินแบบญี่ปุ่นเขาทำอย่างนี้
ผลงานวันนี้ครับ โอเคป่ะ happy ป่ะ happy ป่ะ
ทำไมมันทำหน้าเหมือนจะร้องไห้
เห็นตัวเลขไม่ happy อะไรไปให้เรา
อะไรนะ
โคตรแพงอ่ะ ซื้อทาโกยากิกินข้างนอกหมูได้เป็นร้อยลูกเลยอ่ะ ลูกห้าบาทอ่ะ
โคตรแพงอ่ะซื้อทาโกยากิกินข้างนอก หมูได้เป็นร้อยลูกเลยอ่ะ
ลูกห้าบาทอ่ะ
ฝากฝากฝากไว้ในช่อง